สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับรายการ Mio Studio คลิปในวันนี้จะเป็นคลิปฉลองวันเกิดให้กับอิซึกะโคโทรินั่นเองนะครับ เธอเกิดวันที่ 3 สิงหาคม และไม่ใช่แค่นั้น เดือนนี้ก็จะมีการวางขาย Date A Live Encore เล่มที่ 10 ด้วยนะครับ ซึ่งมีเนื้อหาต่อจากเล่มที่ 22 และจะเป็นเล่มที่ปิดตำนานอย่างแท้จริง ว่าโทกะกลับมาเป็นยังไงบ้าง ซึ่งภาพปกคลิปในตอนนี้ก็มาจากทวิตของโคชิทาจิบานะเลยนะครับ ผู้แต่ง Date A Live นั่นเองนะ ที่วาดขึ้นมาเพื่อฉลองวันเกิดให้กับโคโทริและนิยายเล่มใหม่ของ Encore ที่ออกมาขายในเดือนนี้นะครับผม โดยภาพนี้จะมีรูปของโคโทริกับมุคุโระซึ่งในภาพสื่อถึงวันเกิดโคโทริและก็เป็นเล่ม Encore ที่วางขายเป็นปกของมุคุโระนั่นเองนะครับ ดูจากภาพแล้วน่าจะขึ้นม.ปลายกันหมดแล้วนะครับ เวลาผ่านไปเร็วมาก ส่วนคุรุมิกับโทกะก็ขึ้นมหาลัยครับ ดูจากหน้าตาแล้วคุรุมิอายุน่าจะ 20 ปีแล้วนะครับ ไม่เคยเห็นคุรุมิทำผมเปิดตาสองข้างมาก่อนเลยนะ ปกตินางจะปิดตาเอาไว้หนึ่งข้าง เพราะว่าไม่อยากให้ใครเห็นตาที่เป็นซับ KL นั่นเองนะครับผม เธอดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมาเยอะเลยนะ ตอนนี้สำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ ทุกคนในตอนนี้ไม่เหลือพลังภูตอีกแล้วนะครับ เป็นมนุษย์ธรรมดากันหมดแล้ว และก็ผมก็เคยทำคลิปเนื้อหาเสริมวันเกิดของโคทริเอาไว้แล้วนะครับ ถ้าใครสนใจอยากจะไปฟังเนื้อหาเต็มๆ ก็ไปดูกันได้เลยนะครับ ผมทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ใต้คลิปแล้วนะครับผมนะ และสำหรับอนิเมะภาค 4 จะมาตอนไหนนั้นไม่ทราบนะครับผม แต่ประกาศสร้างเป็นอนิเมะอย่างแน่นอนแล้วนะครับ ผมก็บอกไปหลายรอบแล้วนะ ว่าประกาศสร้างไปแล้วก็ยังมีคนถามอีกนะว่ามันมาตอนไหน ไม่รู้ว่าได้ดูคลิปของผมกันหรือเปล่านะ แต่ว่าไม่เป็นไรนะ ภาค 4 น่าจะมาหลังภาค movie คุรุมิ ยังไงก็ต้องให้เวลาเขาหน่อยนะครับ เพราะว่าต้องแก้ฉากจบภาค 3 ใหม่ด้วย เล่นเอาคุรุมิมาออกแทนมิโอะผมยังแค้นไม่หายเลยนะ เอามาใส่เพื่ออะไรก็ไม่รู้เนี่ยทำให้ปมของมิโอะมันไม่มีเลย แย่มากในตอนจบนะของภาค 3 ผมไม่เคยด่าเนื้อหาของภาคนี้เลยนะครับ เพราะว่า 11 ตอนที่ผ่านมาทำออกมาโอเคอยู่ แต่พอมาถึงตอนที่ 12 แล้วแบบว่าเชื่ออะไรก็ไม่รู้นะ ยังไงก็ต้องรอภาค 4 กันต่อไปนะครับผม และก็ถ้ามีข้อมูลเนื้อหาเสริมอีกเมื่อไหร่ หรือว่านิยายเล่มนี้ปล่อยขายเมื่อไหร่ น่าจะมีภาพหลุดออกมานะครับผม ผมก็จะมาทำคลิปให้อีกทีหนึ่งนะครับ และสำหรับคลิปในวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปไม่แจ้งเตือนนะ สามารถ donate เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ที่ True Wallet ได้เลยนะครับ เบอร์ที่แสดงขึ้นหน้าจอตอนนี้เลย คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม แบบว่ามันไม่ดีหรอกขืนทำแบบนั้นพ่อกับแม่รู้เข้าพี่ก็โดนจับเข้าคุกพอดีสิไม่เป็นไรหรอกมืดจนมองไม่เห็นด้วยจะว่าไปเราก็เป็นพี่น้องกันนะแต่ว่าพี่จ๋า